น้ำพุช็อกโกแลตหยุดก่อนสิมาร์คนี่เรากำลังพูดบทอยู่นะ เป็นไงทุกคนวันนี้เรามีเรื่องใหม่มาให้คุณได้ดู เอ้านี่ลองกัดดูสิเปล่าไม่ได้หมายถึงเจ้าหนูนั่นพร้อมยัง ไปดูกันเลย <laughs> หวัดดีพวกนายทั้งสองคนคัพเค้ก เมื่อจะมีศึกการแย่งชิงคัพเค้กกันเกิดขึ้นแล้วล่ะใครจะเป็นคนได้กินคัพเค้กกันนะหาปล่อยสิมาร์คเธอนั่นแหละปล่อยนี่คัพเค้กฉันนะไม่ใช่ของนายซะหน่อย เฮ้ยฮะสเตซี่ลอรี่นี่ไม่ใช่คัพเค้กของเธอซะหน่อยนะใช่ฉันว่าพวกเธอต้องทำ challenge กันแล้วล่ะ พวกเธอหมายถึงอะไรอะ แค่นี้ก็สำเร็จ ว้าวนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันก็ไม่รู้สิ ฉันเปิดก่อนแล้วกันนะ คินเดอร์เจ๋ง แบบนี้ต้องละลายมันก่อน เรียบร้อย ว้าวน่าดูง่ายมากเลย ลองเปิดดูสิ โอ้ ฮัลโหลคิตตี้ฉันอยากได้อันนี้อยู่พอดีเลย โอเคเรารู้ว่าเธอชอบทีนี้ตานายแล้วมาร์ค โอ้ว้าวมีใครเห็นน้ำแข็งนอกจากฉันไหมเนี่ยจุ๋ย โอ้มาร์ค
What?
<laughs> แต่ว่านายจะต้องมีค้อนมาทุบแล้วล่ะไม่งั้นก็กินไม่ได้นะสิ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันช่วยนายเอง เก่งมากเคลลี่โชดูสิมาร์คมีความสุขมากเลยโหทำไมมาถึงได้ละลายขนาดนี้เคลลี่ ลองชิมดูสิอาจจะกินได้อยู่ <laughs> อุ๊ยโทษที เอาล่ะไงทุกคนฉันรู้พวกเธอหิวกันนะ ว้าวสวยจัง งั้นเรามาเริ่มกันเถอะ เดี๋ยวฉันขอชิมก่อนก็แล้วกันนะ เพิ่มความเย็นซะหน่อยก็แล้วกันนะ ทาดา ขอมอบรางวัลนี้ให้กับเชฟเลยค่ะ อี เฮ้ยมาร์คให้ฉันโชว์ให้นายดูกันแล้วกันว้าวไม่น่าเชื่อนี่พวกเธอเอาพลังมาจากไหนเนี่ยเอาละมาดูกันเลย จากเส้นกลายเป็นซุปซะแล้วเคลลี่เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดู นี่กลายเป็นสลามไปแล้ว น่าสนใจจังเลย <laughs> High five <laughs> ดูพวกเขาสองคนสิ นานๆจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะเนี่ย Pringles เหรอ ฮะ ไม่นะทะเลาะกันอีกแล้ว พวกนายหยุดเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
Bingo!
ฮะ นี่จะทำอะไรของนายนะมะ นายทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอฮะก็เจ๋งดีนะ เคลลี่ ไฟไหม้พริงเกิลหมดแล้ว บ้าจริง ยังดีอยู่ไหม เฮ้ย ไม่จะไม่เหลือชิ้นดีเลย ฉันคิดออกแล้ว ฉันมีอะไรจะให้นายด้วย นี่ไง นี่มาร์คนายลองเปิดดูสิ อ๋อได้สิได้สิ ก็ใช่นะสิ อยากจะกินพริงเกิลจะตายอยู่แล้ว วิ่งเร็ว วู้ฮู้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว ช็อกโกแลตแท่งเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ขั้นแรกเราต้องแกะถุงออกก่อน เธอจะทำอะไรหรอ โอ้มาแล้วก็กึ๋ยว้าวแม่เจ้า เรามาเริ่มกันเถอะ ฉันเริ่มจะหิวแล้วนะแคลลี่ ตอนนี้ก็อุ่นได้ ว้าวแม่เจ้า ของเธอหมดเลยเหรอ ไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอโถมาร์คนายต้องมีไอเดียของนายเองสิ ใช่ไหมมาร์ค อะไรเนี่ย โอ้ ว้าว มาร์คนายเล่นโอเวอร์มาก โค้กเหรอ ไม่ ต่อไป นายมีความสามารถมากเลยนะมาร์คส้นสูงข้างเดียวเหรอ ไม่เอาอ่ะ ต่อไป หมีน้อย โอ้น่ารักจัง นี่แหละที่ฉันอยากได้ มาให้ฉันกอดหน่อยมาเจ้าหมี แปลกจัง นายนี่เก่งจังเลยมาร์ค ฮะ เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ พวกเธอมัวรออะไรอยู่ล่ะ เปิดเลย โอ้ว้าว น้ำส้มคั้นเหรอ เธอก่อนเลยเคลลี่ เคลลี่ เธอต้มน้ำส้มเหรอ ไม่อยากจะคิดสภาพเลยอะ เฮ้ย หลอดดูดละลายหมดแล้ว <laughs> โอเค โทษที ฉันหยุดขำไม่ได้นะ ขำอะไรโอ้เฮ้ย ร้อนอะ เป็นความคิดที่ดีมากเลยมาร์ค ดูเหมือนครั้งนี้มาร์คจะเตรียมความพร้อมมาเต็มที่เลยนะ ใช่ ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ พลังจงมา โอ้มาลึกก็เกยจงแข็ง เสร็จ ทำได้ดีมากมาร์ค Cheers สุดยอด หูหอมจัง เปิดเลย ความร้อน ความเย็น เปิดพร้อมกันเลยนะ อู้นี่มันเซต Happy Meal นี่นะ โอเคลลี่น่ากินมากเลยอะ มาของนายดู <laughs> ไม่รู้สิ ไม่นะ เฮ้ยทำไมของฉันต้องกินแข็งๆแบบนี้ด้วยอะจงแข็ง ฮะช่วยด้วยโอ้มันเจ็บอะ <laughs> ฮะโอ้เดี๋ยวฉันเอาออกให้นะ ไม่ดีเลยนะมาร์ค
Oops.
นี่นายเป็นบ้าอะไรของนายนะฮะ ฮัลโหลทุกคนเป็นไง <gasps> หนูยักษ์เหรอ ว้าวน่ารักจังอะ ไหนมาลองอุ้มหน่อยสิ นี่พวกเธอลืมอะไรหรือเปล่าเปิดฝากันได้แล้ว โอ้ข้าวโพด ขอเกลือแล้วก็เนยหน่อยแล้วกัน จงแข็งกินข้าวโพดแข็งคงไม่อร่อยหรอกมั้ง ดูสิฉันจะลองใช้พลังนะ <gasps> เก่งมากเคลลี่ <laughs> ว้าว อ้าวนี่เจ้าหนูน้อยขอบใจนะเคลลี่กินให้อร่อยนะเจ้าหนูน้อย <laughs> มีอะไรอยู่ข้างในฮะ ว้าวชีสก้อนเบ้อเร่อเลย โอ้มาฉันจัดการเอง เดี๋ยวมานะ เคลลี่เธอไม่ควรปล่อยเขาไว้กับชีสนั่นเลยนะ เธอมาแล้ว โอ้ว้าวน่ากินจังเลย เคลลี่เอาชีสไปได้เลย โอเคตอนนี้ก็ตัดชีสแบบนี้
หืม
นี่มันอะไรกันนะมา มา ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันอุ่นเองก็แล้วกัน นี่นายถือให้ดีสิ โอ้ได้สิ จงร้อน จงร้อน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  จืยนายทำเละหมดแล้ว แต่ก็รสชาติก็ยังอร่อยอยู่นะ โอ้ยฉันหิวจังเลยอ่ะ มาร์คจะมีสักวินาทีไหมที่นายไม่หิวนะวันนี้เราจะต้องกินอะไรเจ๋งๆแน่เลย เย้ gummy bear อร่อยเหรอนี่อันนี้เขาไว้กินไม่ได้เอามาสู้กันแบบนี้นะจ๊ะทั้งสองคน โอเคเจ้าหมีกัมมี่มาให้ฉันกินซะดีๆ หานี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอามาให้ฉันทำแล้วกัน ฉันคิดแผนออกแล้ว กัมมี่ยักษ์ยังไงล่ะ ตอนนี้ก็แค่เททุกอย่างลงไปในแม่พิมพ์กัมมี่ เทเข้าไปแบบนั้นเลย เยี่ยม ทีนี้ก็ใส่กัมมี่เข้าไปในจาน แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ดูดีๆนะ เดี๋ยวฉันจะใช้พลังให้กัมมี่แข็งตัว เย้ มันได้ผลจริงๆด้วย ออกมาสิเจ้าหมีน้อย yes นายเก่งจริงๆเลยนะมาร์คมานี่มาเจ้าหมีน้อย <laughs> ทำหน้าตลกจังนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะทุกคน เราจะมีวิดีโอสนุกๆออกมาแบบนี้อีกแน่นอน ฝากติดตามเราด้วยนะ เราจะอัพวิดีโอใหม่ทุกวันพุธและวันเสาร์นะทุกคน อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคน แล้วกดไลค์ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายจ้า <laughs>